ภาพสวยๆมาฝาก ครับ กับเราช่องพังน้องครีมfamily นะครับวันนี้จะเอาความน่ารักของรุ่นใหญ่มาฝากนะครับ พี่ลินลินแล้วก็พี่เบอร์ดี้ของเรานะครับ มาดูครับสองนางคุยอะไรกันอยู่ วันนี้เราจะ มาแกล้งพี่เบอร์ดี้นะครับ ว่า พี่เบอร์ดี้จะยอมหรือเปล่านะครับ เรานี้เรามี หัวอาหารนะครับของผู้ใหญ่ใจดี มาให้ทั้งสองทั้ง สามกินนะครับ ครับอยู่นู่นครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ แกล้งพี่เบอร์ดี้ยังไงนะครับเดี๋ยว ครู่จะให้พวกนางเห็นก่อนโอ้โห โหอยากกินกันใหญ่เลยนะครับ ดูนะครับ สวัสดีค่ะน้อย แล้วเหรอ เฮ้ยเต้นน้อยยกหัวด้วยเหรอ เด้ เต้นน้อย ผสมบทเต้นด้วยเหรอ ขอกันใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะแกล้งพี่เบอร์ดี้ยังไงนะครับ ตามชมเลยนะครับ เราจะนำอาหารมาเทไว้ อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับไกลจาก ทั้งสองเชือกสักหน่อยนะฮะ นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะ พาพี่หลินมาเชือกเดียวนะครับพี่เบอร์ดี้เขาจะ แสดงอาการยังไงนะครับเขาจะงอนยังไงนะครับเขาจะยอมให้พี่หลินมาหรือเปล่านะครับ เราติดตามชมเลยนะครับ หลินของเราไปแล้วนะครับ พี่โดพี่เบอร์ดี้เราจะทำยังไงนะครับ ยอมให้ไปหรือเปล่าครับ ยังหยิบเชือกไว้ครับไม่ยอมให้ไปเลยครับ ไม่ยอมให้พี่ลินเราไปครับ เอา พี่ลินเราไปไม่ได้นะครับพี่เบอร์ดี้เหยียบเชือกไว้ครับ ดูความ อิจฉาของนางนะครับกลัวพี่ลินได้กินเชือกเดียวนะครับ เหยียบไว้ปล่อยไป ดูนะครับ นางได้กิน อาห ก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่โดโด้เราก็มาแล้วครับสามเชือกเรามาอยู่รวมกันแล้วนะครับ เอาหัวชนกันเลยนะครับโต๊ะ อย่างอร่อยนะครับ นี่ครับสามเชือกที่ยังตกงานอยู่นะครับ พี่โดโด้เบอร์ดี้แล้วก็ พี่ลินของเรา จะตกงานยังไงก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับทั้งสามเชือกของเรานะครับ น้องครีมอีกเชือกหนึ่งครับที่ไม่ได้มา น้องครีมจะผูกไว้ที่บ้านนะครับ ภาพสวยๆมาฝาก คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องพังน้องครีม family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ